ภาพเซ็ตค่อนข้างชัดนะครับ อาจจะมีเด้งนะครับ ถ้าเด้งเนี่ยให้ออกนะ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมากกว่านั้นมันจะชัดมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเปิดมาดีกว่านั้น เด้งมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็น่าจะล่วงลงมานะครับ การเล่นรอบนี้เนี่ยกลับควรจะไปเล่นหุ้นที่เป็นขาลง rebound นะฮะ เพียงแต่ว่าต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ แต่ถ้าเซ็ตเนี่ย เอ่อ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยกลับมาตรงนี้ ตรงนี้ถือว่า oversold ชั่วคราวนะครับ ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ย อาจจะเด้งมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ ถ้าเป็นเซ็ตมันจะได้แค่นี้นะครับ
อืม
แล้วเล่นอีกทีหนึ่งที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย อาจจะได้สัก หนึ่ง สอง สาม สิบห้า ถึง ยี่สิบ จุด
ครับ
ครับ แล้วว่ากันอีกที เพราะฉะนั้นขาลงรอบนี้ก็มีเฮนะครับ ไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ
นะมีเฮได้ครับ คุณวิ คุณเอกพิชาจะมีอะไรเพิ่มก่อนไหมครับ
ไม่มีครับเพราะเวลาเหลือน้อยครับไปเลยครับเหลืออีกสี่นาทีครับสามนาที
ค่ะ
คือ คือพูดจบหมดแล้วก็ค่อนข้างชัด นะ ส่วนการที่จะบอกว่าขาระยะกลางเป็นยังไงเนี่ย
อ่ะ
เนื่องจากตลาดมันแตะ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ไปแล้ว ถ้าเป็นผมนะ ผมจะรอข้อต่อเกิน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก แล้วค่อยมาพยายามเล่นใหม่ แต่ถ้าไม่เกินผมจะเล่นแบบขาลงไปเรื่อยๆเลยนะ
อืม
อีกครั้งนะ
เออ
เรื่อยๆด้วยนะครับ นะครับ
คำว่าเรื่อยๆ
จนกว่าจะ
worst case อยู่ที่เท่าไหร่
เอาตรงๆนะฮะ worst case มันคือ worst case แบบเดิมๆนะฮะ
ครับ
คือเราแค่เปลี่ยนจาก หนึ่งพันหกร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นตัวเลขเก่าๆก็กลับมาหมดเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โห
อืมพันสี่ร้อยเลยเหรอคะ
อ๋อมีภาพหนึ่งเกือบลืม ตายแล้ว อยู่ไหนเนี่ย ดาวโจนส์
ครับ
ช่วยผมหานิดนึง ใครช่วยผมหานิดนึง
ค่ะ
ครับ
โอ้พันสี่ร้อย
ไม่ นี่นะนักวิเคราะห์ที่ออกรายการเราเนี่ยนะโอ้โหใจป้ามากนะให้เบอร์คุณกิติให้เบอร์ได้ได้ฝากเบอร์พี่พี่หมูเขาฝากเบอร์เบอร์มาด้วยนะผมลืมบอกหลายอาทิตย์ละใครเป็นแฟนพี่หมูนะจดเบอร์นะไปโทรไปหาทีมงานเขานะที่จะไปเอาข้อมูลข้อมูลอะไรจะคุยกับเขาเนี่ย
ค่ะ ใช่ เหรอ ค่ะ อืม
ของพี่หมูเนี่ยพี่หมูศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า หก เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า หก เก้า แปด เก้าอันนั้นของพี่หมู
ค่ะ
นะครับภาพ
แต่ของคุณเจ
ค่ะ
นี้นะครับ
ติเมื่อกี้บอกไปแล้วนะอืม
ภาพนี้เป็นดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ ในระดับนาทีจะเห็นว่า
ค่ะ
ครับ
มันเริ่มโค้งอย่างนี้ พอโค้งอย่างนี้เนี่ย
อืม
ถ้าภาพนี้อ่ะไม่ออกจากเทรนด์ความโค้งนี้ดูนะครับ คนอื่นเขาขีดเป็นเส้นตรงนะ ผมขีดเป็นเส้นโค้งอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่า
อืม
โค้งอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ออกจากโค้งเนี่ย ให้ถือว่า ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ แล้วก็ดาวโจนส์กำลังลงอยู่
ครับ
แม้ว่าตรงนี้จะเด้งนะครับ แถวตรงนี้นะ อาจจะมีเด้งนะ ตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้นะ มีเด้งแต่ว่าก็ยังติดกรอบ เพราะฉะนั้นต้องระวังหมดนะครับ
อืม
นะ ก็เวลาเล่นก็เล่นได้เป็นแบบขาลงนะครับ บอกเบอร์อีกทีนะครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจที่จะเล่น rebound ขาลงเนี่ย ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ห้า สอง ห้า แม้ว่าโดยปกติมันผิดหลักการใหญ่นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ห้า สอง ห้า กลยุทธ์ก็คือ ขึ้นออกก่อนนะครับ ที่ หนึ่งพันหกร้ ร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถ้าลงเนี่ยให้รออัปเดตหรือว่าถ้าอัปเดตจะไม่ทันนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย วิ่งเข้าไปจิ้มซื้อนะครับ แล้วเด้งมาขายรวมกันครับ
ครับ ได้ครับชัดเจนวันนี้ชัดเจนครับ